ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า เป็นพุ่มเป็นพวงนะคะ เรียงให้มีลำดับ สวยงามมากเลย เสียงปั๊มน้ำพี่น้อง ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ มีหอมแดงหอมใหญ่นะคะ มะเขือเปราะมะเขือยาว หัวไชเท้ากระหล่ำปี มีหลายอย่างจ้ารถพุ่มพวง พรุ่งนี้เช้า2 โมงออกขายนะคะ ผักสดถุงละ10 บาท10 บาทค่ะมะเขือเปราะมะเขือยาวถุงละ10 บาท ผักสวยผักสดนะคะ มีหลายอันหลายอย่างค่ะ ผักสวยผักงามนะคะ ผักสด เดี๋ยวไปดูผลไม้สดกัน โอ้ย ปีมันถือไป มาขอในบ้านบ่ โอ้ย สถานที่คับแคบ
แกเราก็บอกบ้าน
ล็อกแล้ว อีปีถือเข้าไป ยังว่าอีปีถือไป
นี่เห็นกุญแจบ้านไหม เดี๋ยว ดูกุญแจบ้านนี้ กุญแจบ้านนะ
พี่ดานะอย่าไปคนเดียว
คนเดียวทำไม
ไปคนเดียวน่ากลัวนะเว้ย ถ่ายรูปส่งให้พี่พวดด้วยดิ โคตรน่ากลัวเอาจริง